ก็สามารถมอบอำนาจได้วันนั้นน่ะ ถ้าท่านไม่มาท่านหนูว่าท่านก็สามารถมอบอำนาจให้ใครมารับ
ท่านประธานศาลฎีกาท่านจะส่งใบมอบอำนาจมา
ผมมอบอำนาจเลยนะ
ได้ได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
วันที่สิบสองอ่ะ เดี๋ยวผมมามารับมา
ค่ะมารับแทนมารับแทนค่ะ
ไม่ไม่ต้องขอ
ก็คือขอสำเนาบัตรท่านให้กับผู้มอบอำนาจมาด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวท่านจะเข้าไป
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ ทำใบใบมอบยังไง
ใช้ใบ ที่พิธีกรมศาสนาได้ไหม
โอ้ยเขียนเป็น wording ของเราก็ได้ค่ะเขียนเป็นกระบอก
อ๋อเขาเรียกเรียกใบอะไรเกี่ยวกับ
ขอไปแนะนำตัวสวสามแต่เราจะได้ระดับของระดับจังหวัดแล้วณตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็คือไปแนะนำตัวแบบนี้แหละ
ก็หาหน้ากรอกเอา
รูปแบบการมอบอำนาจก็มอบเป็นเป็นใบ wording ปกติก็ได้
ไม่ใช่
เป็นรูปแบบก็ได้
ผมขออธิบายอย่างนี้ถามงี้ มอบอำนาจไม่จำเป็นต้องมอบให้กับผู้สมัครถูกไหมใช่ ให้ตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดามารับก็ได้ถูกไหม
ได้ค่ะได้การมอบอำนาจมอบอำนาจ
โอเคจบแค่นั้น อ่า
จะให้กิ๊กยังไงแล้ว
ก็ให้กิ๊กมารับ
ให้เนี่ยผมผมจะได้มอบไปทั้งตัวเลยครับ
ได้ได้ขอขอสำเนาบัตรผู้มอบกับเดี๋ยวเวลานั้นท่านท่านก็ถ่ายมาด้วยเดี๋ยวเราจะได้
เพราะว่ามีคนเดียวเนี่ยที่จะใช้ได้ครับอำนาจมีคนเดียว
ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้
เอาอำนาจ
มอบให้อำนาจไปครับ
ใบสวสามที่เขาจะให้ท่านน่ะมันมีความสำคัญเพราะว่าเดี๋ยว
มอบให้ผู้มีอำนาจ
ทางอำเภอเนี่ยต้องเป็นคนจัดการเดี๋ยวท่านไปถึงระดับจังหวัดเขาบอกว่าหนูไม่ได้ทำหนูก็จำผิด
ครับ
ไม่ว่าหรอกไม่เคยมีใครว่า
ถ่ายรูปกันหนูเหรอคะโอ้เราโทรร้านเขาว่าว่าอะไรคะ
ร้านหมอนวด
อยากถ่ายกับประหลัดสาวสวย
อันนี้หมอตุ๊กตอกเส้นครับ
อ่าขอขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตหน่อยนะประหลัด
เอาลูกกลุ่มไหม เอาลูกกลุ่มหรือแบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาลูกกลุ่มแย่ลูกกลุ่มแย่
เดียวกันเดียวกันเดียวกัน
เอามาลูกเดี่ยวก่อนก็ได้ลูกกลุ่มก่อนก็ได้มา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 
เอาละ
เออ